สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกลงพื้นที่ชายแดนภาคใต้ เพื่อให้กำลังใจเด็กๆ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยค่ะ พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบก ลงพื้นที่มอบของขวัญปีใหม่ให้กับเด็กๆ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้กำลังใจเด็กๆในพื้นที่
เซ็นทรัลกรุ๊ปเนี่ยได้รวบรวมมาตั้งแต่ หลังจากเดือนตุลามาแล้ว แล้วก็ในกลางเดือนธันวาที่ผ่านมาก็ได้มีการ ทยอยของขวัญ นะครับแล้วก็ แพ็ค สิ่งต่างๆนะครับโดยมีทางทหารก็ช่วยด้วยแล้วก็เมื่อวันที่ห้ามกราคมก็ได้นำของทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป็นคาราวานรถนะครับลงไปจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปแจกจ่ายให้กับ ไปไปมอบในขั้นต้นนะครับให้กับพื้นที่จังหวัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นยะลานราธิวาสปัตตานี
นอกจากนี้จะเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมในชุมชนไทยพุทธและไทยมุสลิม พร้อมมอบถุงยังชีพพระราชทานให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย ซึ่งสถานการณ์เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว โดยขณะนี้พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในขั้นตอนของการฟื้นฟู กองทัพจึงได้สั่งการให้กองทัพภาคที่สี่ และกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า ลงพื้นที่ดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ ทั้งเรื่องของการทำความสะอาดและสุขอนามัยค่ะ ผู้ประกอบการเดินเรือในแม่น้ำโขงจังหวัดเชียงราย งดออกเรือเนื่องจากกลัวว่าพายุฝนจะทำให้เป็นอันตรายค่ะ จากการที่ฝนตกอย่างหนักในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ที่ท่าเรือบัก ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ ซึ่งเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยว และประชาชนชาวไทยลาว ทำให้ต้องเร่งขนถ่ายสินค้าลงเรืออย่างรวดเร็ว เพราะเกรงว่าจะถูกฝนจนได้รับความเสียหายขณะที่ผู้ประกอบการเดินเรือหลายราย ไม่กล้านำเรือออกจากฝั่ง เพราะเกรงเรือจะล่ม โดยนางรวงจิตพรพรหมผู้ประกอบการรายหนึ่งกล่าวว่า ได้ติดตามรายงานสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด การเดินเรือรับส่งนักท่องเที่ยวต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ ตำรวจอิตาลียึดเครื่องพิมพ์ธนบัตรยูโรปลอม ซึ่งคนซึ่งแก๊งคนร้ายนะคะพิมพ์ธนบัตรปลอมมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านยูโรค่ะ ตำรวจฝ่ายอาชญากรรมการเงินของอิตาลียึดเครื่องพิมพ์ธนบัตรยูโรปลอมซึ่งมีความทันสมัย ห้า เครื่องพร้อมธนบัตร ห้าสิบ ยูโรซึ่งยังผลิตไม่เสร็จได้อีกจำนวนมากมีมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านยูโรจากโกดังสินค้าของบริษัทบำบัดน้ำเสียแห่งหนึ่งในเมืองทางภาคใต้ซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองเนโปนับเป็นการบุกทลายแหล่งผลิตภัณฑ์แหล่งผลิตธนบัตรปลอมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยศาลยังได้สั่งจับกุมชายต้องสงสัย ห้า คนที่ถูกกล่าวหาเป็นแก๊งปลอมธนบัตรรายนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตพื้นที่ใกล้เคียงกับเมืองเนโปเป็นแหล่งซ่องสุมของแก๊งอาชญากรรมหลายกลุ่มและเป็นแหล่งใหญ่ในการผลิตธนบัตรยูโรปลอม โดยธนบัตรยูโรปลอมทั้งหมดใน สิบเก้า ชาติในยูโรโซนนั้นราวครึ่งหนึ่งมีการลักลอบผลิตในพื้นที่แถบนี้ค่ะ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง สิบเอ็ดนาฬิกาคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวภาคเที่ยงได้ในเวลา สิบสองนาฬิกาช่วงนี้ดิฉันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เมืองไทยเราเป็นเมืองที่สงบ ใครๆก็อยากมาอยู่ วิงวอนถึงประชาชน ไม่ให้แตกแยกระลึกถึงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วก็แผ่นดินของเราเนี่ยครับมีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน
เมื่อถนนทุกสาย ทุกพื้นที่ ทุกความตั้งใจ ร่วมสร้างความสุข ความปรองดอง สมานฉันท์ เพื่อร่วมกันสร้างชาติไทยให้ร่มเย็น ความสุขสร้างได้ด้วยคนไทยทุกคน